กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะยาสีฟัน G Herb คุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ยาสีฟันที่จะดูแลนะฮะปากอ่าระบบกลิ่นปากและก็ฟันของคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ
อ่าฮะ
ใช้ทุกวันคุณก็จะประทับใจเหมือนที่พี่เต๋าประทับใจนั่นเองนะฮะกลิ่นปากจะหายฟันผุจะดีขึ้นคราบหินปูนจะหายไปนะฮะคราบพลักคราบชากาแฟคราบบุหรี่ก็จะจางลงฟันของคุณจะสะอาดยิ่งขึ้นนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วก็เช้ากับก่อนนอนก็พอ
ครับ
ระหว่างวันไม่ต้องก็ได้เพราะ G Herb มันอยู่ได้นานมากๆเลย
ครับ อ่า
ดูแลได้หมดคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าพี่เต๋าใช้เครื่องแปรงอ่ะ
อืม
ของอีกยี่ห้อหนึ่งที่มันหมุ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 นแปรงอ่ะแล้วรู้สึกประทับใจนะแล้วก็คิดว่าคงจะไม่เปลี่ยนยี่ห้อแล้วเพราะเคยไปใช้อีกยี่ห้อหนึ่งที่ก็บอกว่ากินปากหายกินปากหายกินปากหายก็จริงแต่คราบหินปูนมาเต็มเลย
อืม อืม
นะฮะหรือหินปูนจะหายหินปูนหายแต่กินปากมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ครอบคลุมใช้นิดเดียวเท่านั้นแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษครับ
ครับ อ่ะ วันนี้ครับ หนึ่งกล่องนะฮะ ราคาหรือว่า หนึ่ง หลอดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับ ราคาหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาทครับ แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นด้วยคุณผู้ชมครับ ซื้อ ห้า หลอด ราคาเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ โปรนี้โปรดีส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับ และถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางขอเก็บค่าขนส่งเพิ่ม
ค่ะ
สามสิบ บาทนะครับ สนใจนะฮะกับ
ค่ะ
G Herb โทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code นี่ครับเบอร์ขวาหน้าจอได้เลยครับ
ค่ะ อ่านะคุณผู้ชมนะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เราไปดูคุณพลอย ชิดจันทร์ครับ ขอโทษบริษัทดัง ปมรีวิวปัญหาบ้านหรูนั่นเองนะฮะ
ทำไมอ่ะอ๋อโอ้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 
เออจากกรณีที่ดาราสาวคุณแม่ลูกสี่อย่างพลอย ชิดจันทร์เองได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อออนไลน์นะครับเล่าประสบการณ์ครับซื้อบ้านหรูสี่หลังมูลค่ารวมกว่า
เขาฟ้องนี่
หกสิบ ล้านบาท
อืม
จากโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่นะครับแต่ปรากฏว่านะครับกับเจอปัญหาให้ซ่อมแซมบ้านทุกปีเลยทว่าภายหลังคลิปดังกล่าวครับถูกระงับการเผยแพร่และก็ทางบริษัทเองได้มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ค่ะ
ล่าสุดเองนะครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะฮะคุณพลอย ชิดจันทร์เองออกมาโพสต์หนังสือขอโทษในการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ของช่อง
เออ
YouTube
ค่ะ
ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
โดยมีเนื้อหาแบบนี้ว่าตามที่ข้าพเจ้าได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ในช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายของบ้านทั้งสี่หลัง
ค่ะ
ของข้าพเจ้าในโครงการลัดดาลมเอเลแกนต์จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ อ่า เชียงใหม่
จนเป็นเหตุให้บริษัทนะฮะก็คือ Quality House จำกัดมหาชนมีการฟ้องร้อง
เออเขาฟ้อง
ภายหลังจากที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ครับได้ให้คู่ความทั้งสองฝ่ายนั้นทำการเจรจา
ไกลเกลี่ยกัน
ปานีปานอมกันนะครับเพื่อเป็นการยุติข้อพิพาทด้วยดีต่อกัน
เออไกลเกลี่ยกัน ค่ะ
ข้าพเจ้านะครับจึงได้มีการทำหนังสือฉบับนี้เพื่อเป็นการขอโทษในกรณีที่บริษัทต้องได้รับความเสียหายจากการเผยแพร่คลิปวิดีโอไป
เออ
นอกจากนี้แล้วข้าพเจ้าจะทำการขอโทษบริษัทผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ผ่านแฟนเพจและ อินสตาแกรม เป็นลำดับต่อไป
อืม ค่ะ
แล้วก็คุณพลอย ชิดจันทร์บอกว่าหวังว่าบริษัทจะไม่ถือโทษโกรธเคืองนะฮะถือโทษข้าพเจ้าแล้วก็จะดูแลข้าพเจ้าเช่นลูกค้าที่ดีของท่านต่อไป
นะคะ
ขอแสดงความนับถือนางชิดจันทร์นั่นเองนะครับ
นะคะต้องระวังค่ะลูกค้าบางทีเราซื้อของเขาก็จริงนะคะแต่ว่า ถ้าเราไประบุโครงการไประบุพิกัดหรือแท็กหรือแท็กไปหาเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้อันตราย
เออ ชี้จุดชี้เป้าเลยอ่ะเออ ครับ อืม
ถ้าเราถ่ายลอยๆไม่ได้ระบุอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ปิดคอมเมนต์ อันนี้ก็อาจจะ safe กว่าเราแต่ว่าคงศาลท่านก็คงจะเห็นว่าเอ้ยก็เป็นแค่อ่ะก็ก็คือก็ไม่ใช่เป็นแค่เป็นลูกค้า
อืม อืม
กับอ่ะผู้ผู้ซื้อกับผู้ขาย
อืม
นะมาเจอกันเอาคุยกันดีกว่า
อืม
ฟ้องกันไปก็เหนื่อยเสียเวลา
อืม ครับ
ก็ขอโทษขอโพยเข้าไปแล้วเดี๋ยวทางหมู่บ้านเขาก็จะ
เดี๋ยวก็เคลียร์ได้
เดี๋ยวเขาก็จะมาจัดการซ่อมแซมให้
ก็เป็นอย่างนั้นไปมีปัญหาก็แก้กันไป
นะคะเออก็ดีดีนะคะดีค่ะดีค่ะอย่าอย่าอย่าไปถือว่าเอ้ย อะไรยังไงทำไมต้องไปขอโทษจบ
อย่างนี้ก็ถือว่าจบ จบกันได้ดี
จบกันด้วยดี
อ่า
วินวินทั้งคู่เขาก็มาดูแลบ้านเรา
ครับ อ่า
ก็เป็นโครงเจ้าของโครงการที่ดีกับกับบ้านน้องพลอยต่อไป
อืม
นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยความเราเป็นบุคคลสาธารณะคนติดติดตามเราเยอะเวลาเราพูดอะไรเนี่ยมันก็จะมี Impact เข้ามาไง
ใช่
ทีนี้เนี่ยมันก็ส่งผลเสียให้กับทางบริษัทเขา
จริง
สมมุติว่าลูกค้าจะมาซื้อหรือจะมาจองเงี้ยอุ้ยพี่ทำไมบ้านเนี่ยคนนี้คนนี้โครงการบ้านพี่นี่
เออ เออเฮ้ยชื่อนี้
ชื่อโครงการนี้นี่
ที่คนนี้เคยมีการว่าไปนี่
เขาเสียหาย
เออก็ได้รับผลกระทบแหละ
เขาเสียหายแต่เราก็เสียหายนะคะไม่ใช่ว่าเขาเสียหายตัวน้องพลอยเขาก็เสียหาย
อืม พอซื้อแล้วก็ต้องมาซ่อมตลอด
เขาซื้อแล้วนะครับต้องซ่อมตลอดเขาก็เสียหายแล้วก็มันไม่ใช่
เออ
บาทสองบาทมันหกสิบกว่าล้าน
ก็จริงไง
นะครับเพราะฉะนั้น
ก็ถือว่า
ค่อยๆคุยกัน
เคลียร์กันให้ลงตัว
ค่อยๆเคลียร์กัน
เออ
เรียกมาคุยมาเคลียร์กันก่อนนะคะ
ศาลท่านก็ดีเนาะให้ประนีประนอม
ทุกคดีลูก
อืม
ทุกคดี คดีที่เป็นคดี ที่ไม่ใช่คดีร้ายแรงมากๆอ่ะ
อืมที่คิดว่าคุยกันได้
คุยกันได้ศาลท่านจะมีพี่เต๋อถึงได้บอกโอมว่าศาลท่านจะมีนโยบายทุกศาลในประเทศไทย
ครับ
ท่านจะมีขั้นตอนของการไกล่เกลี่ย
อืม
เพื่อที่จะลดภาระของคดีต่างๆเนี่ยไปสู่ ศาลที่เขาต้องพิจารณาคดีซึ่งมันใหญ่ๆเยอะแยะมากมาย
เออ เรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องเล็กไปเลย
ยาเสพติดมันก็คงประนีประนอมไม่ได้เนาะฆ่ากันตายอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ไม่ได้ เออ
คดีเอ่อเอ่อฉกชิงวิ่งราวฆาตกรรมอย่างเงี้ยมันก็คงจะประนีประนอมไม่ได้แต่ถ้าคดีพวกเนี้ยหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
อืม อืม
คดีโพสต์ด่ากันไปด่ากันมาหรือว่าคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนโยบายศาลท่านเมื่อขึ้นสู่ศาลแล้วท่านจะบอกว่าไกล่เกลี่ยเถอะ
ไปคุยกัน
ไปคุยกันให้จบให้ให้จบในขั้นตอนของการไกล่เกลี่ย
อืม อ่าฮะ
และคนที่ไกล่เกลี่ยก็คือ อ่าผู้พิพากษาเหมือนกัน
อืม
และท่านก็จะมีเหตุและผลที่จะทำให้เราเนี่ยคุยกันได้
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดเราไปด้วยทิฏฐิเราไปด้วยอารมณ์เราไปด้วยความโมโหเราไปด้วยความแค้น
ครับ
อันนี้ก็ยาก
เดี๋ยวมันก็จะไม่จบไง
มันก็ไม่จบนะคะ
เออ
มันก็จะไม่จบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใจเย็นๆเวลาเข้าเข้าถึงขั้นตอนการไกล่เกลี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ครับ
นะคะได้มาเจอได้มาคุยกันได้มาเปิดใจกัน
อืม
นะคะเหมือนโอมอย่างเงี้ยนะคะ
ทำไมอ่ะ
ได้ไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีอย่างเงี้ยเออนะคะคดี
เออ เออ คดีอะไรวะเนี่ย
หลากหลายคดี
อะไรนะ
หลากหลายคดี
หลากหลายคดี
เออนะคะโอมก็ไก่เกลี่ย
ต้องไปไกลเกลี่ยกัน
ไก่เกลี่ยกันนะคะเออ
ครับจะได้เคลียร์กันไป
ถูกต้องโพสต์รูปโป๊ใน Facebook แล้วมีคนเห็นแล้วรู้สึกแบบว่าไม่สบายใจไปแจ้งความจับว่าอนาจารอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย เออในพื้นที่สาธารณะ
ถูกต้องนะคะ
เออโดนจับไหมอย่างนี้
โพสต์รูปโป๊ก็จะโดน Facebook เล่นก่อนไม่ใช่เหรอ
โดนเล่นก่อนแหละไม่ทันได้มีใครมาแจ้งจับเลย
โดนเล่นก่อนโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้วนี่
อะไร
โดนเล่นไปแล้วนี่ มึงอะโดนเล่นไปแล้ว
<laughs> พูดทำไมเนี่ย
มึงโดนเล่นไปอาทิตย์นึงแล้วนี่กูรู้นี่
<laughs> เขาเรียกว่าโดน
มึงรันรู้ใช่ไหมโยมมึงโดนเล่นไปอาทิตย์นึงอ่ะ
แต่ยังโพสได้อยู
เออ อื่
แค่เขาบอกว่าอย่าโพสอีกนะเอ
ม เอ อนะคะต้องระวัง
อ ต้องระวังให้ดีนะครับ
ฉันเคยโพสต์ภาพนายแบบคนหนึ่งไปนะฮะ มันเขาเป็นนายแบบต่างชาติคนนี้คือเป็นนายแบบที่หล่อมากเลยอ่ะ
อืม
แล้วเขาใส่ underwear
อืม
โพสต์ไปประมาณเดือนกว่าแล้ว
อืม
อยู่ๆก็ เขาก็มาทำโทษฉันว่าไม่ให้ฉันเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เพราะไอ้ภาพเนี้ยฉันลืมดูไปว่ามันเห็น
อืม
<laughs> ขนาดใส่ underwear สีขาวเปียกน้ำ
เออ
เฮ้ยมันเห็นอยู่ว่ะ
เออ
มันกดไปแล้วอ่ะแล้วเธอก็รู้ว่าฉันเป็นคนที่ไม่ได้เก่งเหมือนเธออ่ะ
เออ อืม เก่งอะไร เก่งอะไรเก่งเทคโนโลยีอ่าโอเค
เอ อ ฉันเป็นคนที่แบบว่าโพสต์ไปแล้วฉันยังลบไม่เป็น
ก็ไม่ได้ลบไม่เป็นยังงงอยู่จะยังไงจะจะจัดการยังไง
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น ทำไม่เป็นจริงๆเออโดนอีกทีก็โดนเตือนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มารู้อีกทีก็โดนไปปิวไปแล้ว เออ
หลังๆก็ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรใน Facebook แล้วนะครับไปโพสต์ใน
ครับ
ไอ จี ดีกว่า
อืม
เราก็เลยงงว่าเอ๊ะภาพเดียวกันโพสต์เหมือนกันแต่ทำไมฉันโดนแต่ทำไมอีกคนหนึ่งไม่โดนวะ
อืม อืม อืม
ทำไมอะโอม
เพราะอยู่กับพื้นฐานของเขาเรียกว่าการติดตามและการมองเห็นของ Facebook นั้นๆเช่น Facebook โอมเนี่ยเพื่อนน้อยไม่มีคนสนใจ
อืม อืม อืม
โพสต์บางทีโพสต์รูปแก้ผ้าไปก็ไม่โดนรายงานแต่กลับว่าบางคนเนี่ยเป็นคนอ่ะเป็นคนสาธารณะหรือว่าคนติดตามเยอะๆอ่าก็ขึ้นขึ้นเตือนแล้วว่า
อ๋อฮะ แค่เห็น diamond hair นิดเดียวโดน
โพสต์ของคุณเข้าข่ายของการแบบว่าผิดกฎต่อ Facebook ชุมชน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเตือน
อืม ขอระงับการเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าขั้นตอนแรกก็จะโดนระงับการมองเห็นก่อน
อ๋อฮะ
อย่างของโอมอะโดนระงับการมองเห็นเช่น
อืม
ถ้าโอมโพสต์ไปบางคนอาจจะเคยเห็นของโอมตลอดเลยแต่เนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยนะมันบอกว่าหนึ่งเดือนของโอมอะจะไม่จะไม่ไม่แจ้งเตือนกับคนอื่นเลยก็คือโพสต์ไปก็จะคนเห็นน้อยโน่นนี่นั่นเหมือนเป็นการทำโทษเราอะ
อืม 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 ค่ะ
เตือนก่อนครั้งที่หนึ่ง
ค่ะนะคะ
เอออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืมนะคะ
นะฮะก็เป็นเรื่องของการฟ้องร้องไปแต่เรื่องของการฟ้องร้องเนี่ยยังมีอีกคนหนึ่งที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปนั่นคือคุณบัวขาว
ค่ะ บวกอ๋อกับอดีตภรรยาแล้วก็ลูกใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ครับคุณบัวขาวเองเนี่ยเจรจาภรรยานอกสมรสครับถอนแจ้งความและ
อ่าเห็นไหมล่ะคุยกันได
เพื่อประโยชน์ลูกสาวนะค้รับอืม
คุยกันได้พี่เต๋าบอกแล้ว
ครับเรื่องนี้นะครับที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางที่นะครับกำแพงเพชรถนนกำแพงเพชรสองครับศาลมีการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยการรับรองบุตรระหว่างนะคุณบัวขาวนะครับแล้วก็ทางด้านของนางสาวอัญญวีหรือคุณเก๋ภรรยานอกสมรสเนี่ยนะครับเคยมีข่าวกันไปพร้อมทีมทนายทั้งสองฝ่ายก็ได้เดินทางเพื่อเป็นการเจรจาไกล่เกลี่ยกัน
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของคุณเก๋เองเนี่ยนะครับอดีตภรรยาได้มีการยื่นฟ้องคุณบัวขาว รับรองบุตรสาวโดยชอบด้วยกฎหมาย
เออ
ด้วยเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูตอนนั้นนะนำเสนอกันไป ยี่สิบห้า ล้านบาทถ้าจำกันได้
เออ
สำหรับการเจรจาในวันนี้ครับจบลงด้วยดีนะครับคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุณแม่หันหน้ามาปรองดองกันเพื่อบุตร
อืม เห็นไหมล่ะ
ลืมความขัดแย้งที่ผ่านมาไป
เอ๊ะ เขาเปลี่ยนทนายเหรอน้องผู้หญิงอะ
เออ น่าจะเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนทนาย
บรรยากาศการเจรจาต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับคุยกันด้วยเหตุผลนะฮะโดยทั้งสองฝ่ายก็มุ่งเน้นเรื่องของการดูแลบุตรสาวเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาอุปการะเลี้ยงดูเพื่อประโยชน์สูงสุดของบุตรสาวนั่นแหละ
อ่าถูกต้อง ค่ะ
โดยการเจรจาไกล่เกลี่ยครั้งนี้นะครับก็มีคุณทนายทั้งสองฝ่ายนะครับร่วมกันดูแลและก็ร่วมกันเจรจาไกล่เกลี่ยในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
จนกระทั่งนะครับร่างสัญญาปราณีประนอมยอมความแล้วเสร็จในเวลาห้าโมงเย็น
อืม ค่ะ
นะฮะทั้งนี้ครับคุณเก๋บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการถอนแจ้งความร้องทุกข์คดีหมิ่นประมาทผู้จัดการบัวขาวด้วยรวมถึงพี่สาวของบัวขาวทุกคดีครับในวันที่
เออ ค่ะ
ยี่สิบสาม มีนาคมคือวันนี้ที่สน.โชคชัยนั่นเองจ้า
เออนะคะนี่แหละค่ะเนี่ย
เคลียร์กันให้ลงตัว
เคลียร์ได
ต้อนนั้นมันอาจจะไม่ได้ความแบบโมโหหรือความอะไร
โดนยุ
เออก็นั่นแหละด้วยโดนยุแยงตะแคงรั่วกันไป
โดนยุโดนปั่น โดนยุโดนปั่นแล้วก็ด้วยอารมณ์
เออ
ด้วยความไม่เข้าใจ
นั่นแหละยังไม่ได้ไปฟังมาทั้งหมดเออ
หลายๆอย่าง แล้วก็อารมณ์ทั้งสองฝ่ายหรืออาจจะเกิดเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วคุยไม่เคลียร์
อืม อืม
หรืออีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับโทรศัพท์ อันนี้หายไป
เออ
อันนี้เราพูดโดยรวมไม่เกี่ยวกับของบัวขาวนะคะ
ครับ
มันทำให้เกิดความโมโหติดต่อไปแล้วอ่ะฉันติดต่อไปแล้วไม่คุยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว
อืม จะจะหนีใช่ไหมเออ
ให้ทนายคุยแล้วกัน
ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยทนายถ้าเราเจอทนายน่ารัก
ครับ
ทนายที่เขาแบบว่าลอมชอมเฮ้ยคุยกันได้นะคดีพวกนี้ไปฟ้องกันทำไม
เออ เออ อืม
เขาก็เป็นพ่อของลูกเรา
อืม
ฟ้องกันไปมันก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คุยกันดีๆ
เคลียร์กันดีๆอืม
เอ้ยค่อยๆคุยกันคดีพวกนี้มันคุยกันได้เขาก็ยังรักลูกนี่เออยังไงเขาก็ให้
เออ ครับ
ยังไงเขาก็ให้เขารักลูกรักลูกเราเขาให้อยู่แล้วแต่จะให้มากให้น้อยก็ยังดีก็ที่เขายังให้แต่เขาต้องเข้าใจสภาวะเศรษฐกิจด้วยนะ
อืม อืม ครับ
เศรษฐกิจตอนนี้มันแย่ไปหมดเลยอะนะคะ
อืม
ก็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 ต้องก็ต้องค่อยๆคุยกัน
ครับ
ค่อยๆคุยกันค่อยๆเจรจากันนะคะ
อ่า
จบแบบสวยๆแล้วก็มองหน้ากันติดไปมาหาสู่กันได้
นี่ก็จบสวยนะ อืม เออ
แล้วก็เผลอๆอาจจะรักกันมากกว่าเดิมด้วย
ครับ
กูไม่น่าไปฟ้องมันเลยวันนั้นเสียเวลา
เออ มานั่งคุยกันก็จะขำกันด้วยซ้ำเออ
เอ อจริงพี่เคยเห็นนะ
เออ
ไม่น่าไปฟ้องมันเลยเสียเวลา นะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรยอมได้ก็ยอมๆไปคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
ในประเทศนี้มันมีเรื่องราวที่มันหนักกว่าของเราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรื่องหนักๆอ่ะให้ศาลเขาจัดการไปดีกว่า
ครับ ของเรามันนิดน้อยอืม
เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุยกันเองดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆคุยกันค่อยๆเจรจากันไปค่ะ
เออ ครับจบด้วยดีคือดีที่สุด
นะคะ ถูกต้องค่ะนะคะอ้าว
ครับ
เวลาหมดแล้วเนาะ
ครับ
ฝากไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ G Herb นะฮะปัญหากลิ่นปากปัญหาฟันผุปัญหาหินปูนนะฮะใครที่ดื่มชากาแฟแล้วก็ดื่มสุราเนี่ยหรือแอลกอฮอล์เนี่ยนะฮะปัญหาเรื่องของกลิ่นปากมันแรงแน่นอนต้องลดนะฮะ
อืม
ลดให้มันหายไปเลยนะฮะ ใช้แค่นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะ
อืม
ใช้นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัด
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนหนึ่งว่า เวลาคุณจะมาสั่งเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้มาถึงจะขายได้แบบสิบ ยี่สิบเป็นร้อยๆหลอดไม่ใช่นะฮะ
ครับ
เขาต้องสั่งผลิตนะฮะสั่งผลิต
อืม
แล้ววันนี้เราสั่งผลิตไปหลายหลอดมาก
อืม
นะฮะตอบรับดีมาก แต่ว่าราคาเราเนี่ยยังคงราคาเดิมหลักร้อยค่ะ
ครับ ราคาหลักร้อยหนึ่งกล่องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนนะครับ ราคา สองร้อยสามสิบ บาทต่อ หนึ่ง หลอดหรือ หนึ่ง กล่องนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมอยากได้โปรโมชั่นพิเศษเหมือนกัน G Herb จัดให้เลยนะครับ ซื้อ ห้า กล่องราคาพิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะ จัดส่งฟรีด้วยสำหรับคนพร้อมโอน
ค่ะ
ใครอยากจะเก็บเงินปลายทางขอเก็บค่าขนส่งเพิ่ม สามสิบ บาทนะครับสนใจครับโทรเลยครับ
ค่ะ
G Herb ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ เบอร์นี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ ไลน์ แอดมุมขวาหน้าจอสุขภาพดีได้เลยนะครับ
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ